สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับกับคลิปวันที่ 6 เมษายน 2565 นะครับวันนี้วันจักรีวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับวันนี้ณัฐมีรถรุ่น L นะครับรุ่น L รุ่นพิมพ์นิยมนะครับมารีวิวการทำงานนะครับให้กับลูกค้าได้ชมกัน ไม่ว่าจะเป็นคูโบต้านะครับ L4708 SP นะครับเรามีอยู่ 2 คัน แล้วก็จะมีคูโบต้า L4708 ตัว DT นะครับอีก 1 คัน FC ท่านใดที่สนใจนะครับทางร้านเราขายเฉพาะเงินสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับไม่มีการผ่อนดาวนะครับไม่มีผ่อนไม่มีดาวนะครับตัวนี้นะครับเรามีราคาแบบ2แบบให้กับลูกค้าได้เลือกก็คือราคาตามสภาพที่รีวิวนะครับแล้วก็ราคาแบบเก็บสภาพปรับสีเก็บงานสวยๆให้กับลูกค้าสำหรับ FC ที่ติดตามนะครับก็ดูช่างณัฐหลายๆคลิปนะครับเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับก็ฝากกดปุ่มติดตามด้านล่างขวามือนะครับง่ายนิดเดียวถ้าอยากเจอการแจ้งเตือนบ่อยๆนะครับทุกคลิปนะครับเห็นณัฐมีรถเข้านะครับก็กดกระดิ่งเพื่อให้มันเป็นรูปสั่นหนึ่งครั้งนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับมาเริ่มต้นจากตัวแรกนะครับวันนี้ก็จะเป็นคูโบต้านะครับ L4708 ตัว SP นะครับเป็น 47 Special นะครับ2คันนะสังเกตที่โครงหลังคาเหลี่ยมนะครับเราจะปิดท้ายด้วยตัวสุดท้ายก็จะเป็นเสากลมนะครับราคาจะแตกต่างกันและปีรถแตกต่างกัน มาคันแรกนะครับตัวนี้ 47 Special ครับรถถือว่าสภาพสวยนะครับใบมีดเต็มนะครับพื้นเพเดิมก็เป็นรถนานิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่ารถไม่ผุนะครับรถแห้งดีมากๆนะครับคันนี้นะครับสีน็อตตัวนี้ก็ยังสีเดิมนะครับตัวนี้เราสามารถเก็บสีสาดสีได้นะครับใครซื้อตามสภาพนะครับตัวนี้อยู่ที่ราคา 440,000 บาทนะครับ 440,000 บาทนะครับส่วนท่านใดที่ต้องการเก็บงานปรับสีปรับสภาพนะครับเราเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่ตัวนี้จะอยู่ที่ 450,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนครบนะครับตัวยางเนี่ยดอกยางก็ถือว่า smooth กันนะครับทั้งหน้าทั้งหลังก็เป็นยางโอตานิทั้งคู่นะครับยางก็อยู่ที่ราวๆประมาณ 75% นะครับ body ต่างๆไม่มียุบไม่มีบุบนะครับแผ่นหลังคาไม่แตกนะครับหัวกระโปรงเนี่ยถือว่าสวยนะครับตัวนี้เจ้าของเดิมมีหน้ากากให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีที่วางร่มข้างหน้าครับตรงนี้นะ ส่วนลูกหมากต่างๆ ก็ยังเดิมๆอยู่ครับ เดี๋ยวเรามาเช็คระบบกันนะครับ วันนี้เรามากับช่างน้อยนะครับ ทดสอบรถ 3 คันให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับ FC ท่านใดที่สนใจนะครับ โทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 ครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 0633130447 นะครับ ร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ยังไงก็เข้ามาชมกันได้นะครับ มาลองขับนะครับ ไม่เป็นรถนะครับ เราก็มาฝึกหัดฝึกไถได้นะครับ ตัวนี้ไปเปลี่ยนเป็นแบบ แขนหลังก้ามปูแล้วเรียบร้อยนะครับ ซีลล้อต่างๆ ถือว่าไม่รั่วครับอ่ะช่างน้อยสตาร์ทรถเลย รุ่นนี้ไม่ต้องเผาหัวสตาร์ทนะครับ เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection ครับ 4 สูบ 2 เพลานะครับ 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ 47 แรงม้า พวงมาลัยจะเป็นแบบ power นะครับ รถรุ่นนี้นะครับก็สามารถไปใส่เครื่องปลูกได้นะครับ เกษตรไถนาปั่นนานะครับ ก็เป็นรถที่ พิมพ์นิยมนะครับ 4 สูบนะครับ ก็เปรียบเทียบก็จะเท่าๆกันกับ 5018 เพราะว่า 5018 พัฒนาจากตัวนี้ไปนะครับอ่ะช่างน้อยฝากไว้ที่2 High นะครับ ตัวนี้ผานจะเป็นผานตรงรุ่นนะครับ 246 FFV นะครับ ดูนะครับควันนะครับ ไม่ไหลเลยครับ อัตราการเผาไหม้นะครับ ดีมากๆนะครับ เสียงเครื่องนะครับ แน่น ๆ เลยนะครับ ตัวนี้ 440,000คือสภาพตามรีวิวนะครับสำหรับใครที่งบน้อยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าตัวนี้เป็น 47 SP นะครับ ไปเทียบกับ 47 ธรรมดาไม่ได้นะครับ เพราะว่าปีรถมันใหม่กว่า ซึ่งตัวเนี้ยปีรถอยู่ที่ประมาณปี 59 นะครับ มีเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ลูกค้านะ เล่มทะเบียนชุดโอนครบ เสียงเครื่องแน่น ๆ ครับ ดูงานดันของเขาครับดุดันมากครับตัวนี้ 47 Special นะครับ ใครสนใจนะครับ ก็มาทดสอบระบบมาลองกันได้ครับ เรามีพื้นที่สนามให้ทดสอบเป็นแปลงเล็ก ๆ นะครับ เป็นแปลงเล็ก ๆ นะครับ ให้กับ FC หลาย ๆ ท่านก็ไม่เป็นรถก็มาทดสอบที่นี่ก็พอจับถูจับไถได้ครับ พอรู้จักระบบของรถนะครับ เผื่อเราไม่ต้องเกรงใจครับ ไม่มีรถไม่เคยขับรถมาก่อนนะครับ มาลองขับดูได้รถไถขับง่ายนิดเดียวนะครับ ตอนนี้เป็นการลองเกียร์ลองเฟืองนะครับ ลองระบบ four wheel ลองระบบคลัตช์นะครับ คลัตช์ดีนะครับ เกียร์ดีใช้ได้ทุกเกียร์นะครับ น้ำดีน้ำไม่ดันเครื่องดีนะครับ ไม่มีไอนะครับคันนี้การันตีให้นะครับ FC ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู น้ำ หม้อน้ำ ดูเพลาปั่นท้ายนะครับ ปั่นเลย นะครับ ตัวนี้มีซีล PTO รั่วนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เปลี่ยนให้นะครับ ตัวละไม่กี่บาทเองซีล PTO นะครับ ไมล์ชั่วโมงนะครับ ขึ้นปกตินะครับ ใช้งานที่ 2,866 ชั่วโมงนะครับ 2,866 ชั่วโมงนะครับ เช็คลูกปืนล้อครับ มีหลวมบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็ ตัวนี้ถ้าตามสภาพไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับ ถ้าเก็บงานเราเก็บให้นะครับ เก็บให้ทั้งหมดเลย ทั้งเช็คลูกปืนล้อลูกปืนคันหน้านะครับ ทีนี้ก็ดูน้ำหม้อน้ำครับเหมือนเดิม นะครับ เดี๋ยวรอช่างน้อยเปิดฝากระโปรงนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ ด้านออกเครื่องยนต์นะครับเดิมๆนะครับ เครื่องไม่หลวมไม่ไอนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ฝากไว้ด้วยครับตามสภาพ 440,000 นะครับยางก็ประมาณนี้นะครับแล้วถ้าเก็บงานก็อยู่ที่ 450,000 บาทนะครับเดี๋ยวไปชมอีกหนึ่งตัวนะครับไปชมอีกหนึ่งตัวกัน ตัวนี้ก็จะเป็น47 Special เหมือนกันครับแต่ว่าตัวนี้ ยางสวยทั้ง4เส้นนะครับฝา body ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับตัวนี้ก็ตรวจเช็คนะครับให้เรียบร้อยนะครับระบบพร้อมใช้งานนะครับแต่ว่าคันนี้ยางเต็มทั้ง4เส้นนะครับยางสวยทั้ง4เส้นราคาอยู่ที่ 435,000 บาทนะครับ 435,000 บาทนะครับสภาพนี้เลยนะครับไม่มีการเก็บสภาพเพิ่มเติมนะครับส่วนท่านใดที่ต้องการเก็บสีปรับสภาพเพิ่มเติมเก็บหัวที่มันยุบมันบุบนะครับตัวนี้อยู่ที่ 445,000 นะครับบวกเพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับบวกเพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนนะครับครบเหมือนกันนะครับท้ายก็จะมีตำหนิหน่อยครับ มีรอยเชื่อมตรงท้ายนิดนึง นะครับคันนี้ก็ ใช้งาน 269 ชั่วโมงนะครับไมล์ขาดมาก่อนนะครับท่อนคลัตช์นะครับมีการตัดท่อนเปลี่ยนเป็นคลัตช์เรียบร้อยสี เฟรมสี body ถือว่าสวยนะครับสีเฟรมสี body ถือว่าสวย นะครับก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรีวิวการทำงานให้ลูกค้าได้ชมกันครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายครับนิ่มนะครับตัวนี้ 4708 SP เหมือนกันนะครับก็ราคานะครับตามสภาพนี้นะครับ 435,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับรถจดปี 58 นะครับได้อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็จะเป็นผานพวน DH246F นะครับเป็นผานพวนตรงรุ่นนะครับรถเช็คระบบนะครับพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ยางสวยนะครับ ลูกหมากซ้ายขวานะครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยครับ47แรงนะครับเครื่องยนต์ไดเรกนะครับตัวนี้ตัว special นะครับโครงหลังคาเหลี่ยมนะครับ เครื่องเกียร์ดีระบบแน่นครับ สนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามมาครับที่ 0918611191 ครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็063นะครับ3130447นะครับระบบไฮดรอลิกนะครับถือว่าสมบูรณ์ครับ ไฮดรอลิกแจ๋ว ใครที่หารถไว้ใช้งานนะครับไถไร่ไถนาไถสวนครับรถไถมือสองนะครับสภาพสวยๆจากร้านของเราครับตอนนี้อาจจะยังไม่สวยครับเพราะว่ารถมาสภาพเดิมๆเราก็รีวิวแบบสภาพเดิมๆก่อนเนาะท่านใดที่สนใจอยากเก็บงานอยากปรับสภาพก็เพิ่งจองแบบเก็บงานปรับสภาพนะครับ ตัวนี้ 435,000 บาทคือสภาพนี้นะครับถ้าเราเก็บงานก็อยู่ที่ 445,000 บาทนะครับเก็บสีฝากระโปรงนะครับให้นะครับระบบต่างๆถือว่าสมบูรณ์นะครับวันนี้มี3คันนะครับมารีวิวให้กับลูกค้าได้ชมกัน นะครับ ปะทะกับต่อเรียกทรัพย์อีกเหมือนเดิมครับ โฟวินครับ1 2 โลครับ โฟวินหมุนสลับกันนะครับ3 โลครับ4 โลครับ ระบบต่างๆนะครับทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับระบบของเครื่องยนต์ระบบน้ำ PTO นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ เสียงเครื่องเพราะดีนะครับคันนี้เสียงเครื่องเพราะดี เอาหางลงหน่อยน้อย ปั่นท้ายเลย ครับเอาปั่นท้ายทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวเช็คเครื่องยนต์นะครับ โยกเลยครับ ครับไมล์ชั่วโมงเราเปลี่ยนให้แล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ ล้อแน่นๆนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ มาดูเครื่องยนต์นะครับ เครื่องไม่ไอนะครับ สีเครื่องต่างๆก็ประมาณนี้ครับตัวนี้มีรอยตัดท่อนคลัตช์มาแล้วเรียบร้อยนะครับราคาตามสภาพนี้นะครับ 435,000 นะครับเก็บงานอยู่ที่ 445,000 บาทนะครับท่านใดที่มีงบน้อยนะครับก็สามารถซื้อตามสภาพได้ส่วนท่านใดที่อยากได้สวยๆเข้าบ้านนะครับเก่าของใครแต่ต้องใหม่สำหรับคุณเนี่ยก็เพิ่มอีกสัก10,000นะครับมาตัวสุดท้ายนะครับช่างน้อยเริ่มลำผิดคันแล้ว <laughs> ตัวสุดท้ายนะครับช่างน้อยอย่าเพิ่งสตาร์ทนะครับให้ลูกค้าได้ดูสภาพรอบคันก่อนนะครับตัวนี้เป็นรถสีเดิมๆเฟรมเดิมๆนะครับสีล้อสีคันล่างสีใบมีดสีเดิมๆนะครับใบมีดก็เหลืออยู่ในระดับกลางๆนะครับรถถือว่าสวยนะครับแห้งดีนะครับตัวนี้เป็น47แรงม้ารถจดปี54เสากลมนะครับสภาพยางนะครับอยู่ที่ 85% ถึง 90% นะครับยางหลังส่วนยางหน้าก็อยู่ที่ประมาณ 75% ครับยังได้อยู่นะครับดอกยางสวยๆนะครับกระทะล้อไม่แตกนะครับ รอยท่อนคลัตช์เดิมนะครับตัวนี้ใช้งานอยู่ที่ 1,515 ชั่วโมงนะครับเรือนไมล์มีแตกนิดหน่อยนะครับส่วนลูกหมากนะครับทางทีมงานเราตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับผานพรวน DH 226E Pro นะครับผาน6ใบนะครับเหมือนกันนะครับชุดท้ายนะครับสีเดิมแห้งดีครับสีเดิมแห้งดีนะครับเพลาท้าย PTO เต็มนะครับจุดต่างๆนะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะครับรถถือว่าแห้งดีด้วยกันทีเดียวนะครับไปช่างน้อยสตาร์ทครับ คันนี้นะครับราคานะครับอยู่ที่ 395,000 บาทครับ 395,000 บาทนะครับคือสภาพนี้นะครับส่วนถ้าเก็บงานนะครับปรับสีปรับสภาพนะครับก็อยู่ที่ 400,000 กับ 5,000 บาทนะครับพร้อมแถมท่อซิ่งหน้ากากให้นะครับพร้อมแถมท่อซิ่งหน้ากากนะครับเครื่องเกียร์แน่นๆเลยครับตัวนี้นะครับ FC ท่านใดที่สนใจนะครับรีบเลยครับราคาเบาๆนะครับ47แรงม้านะครับเครื่องยนต์4สูบ2เพลา four wheel ขับเคลื่อน4ล้อรถจดทะเบียนปี54นะครับพวงมาลัยแบบ power นะครับเครื่องยนต์เป็น4สูบ direct injection ครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับเฟืองท้ายเงียบนะครับไม่หอนนะครับเฟืองท้ายเงียบไม่หอนนะครับตัวนี้ ไถไปนะครับดันกลับมาครับ พละกำลังนะครับเหลือๆนะครับควันไม่ไหลนะครับ ดูควันได้ครับ นะครับระบบไฮดรอลิกถือว่าเร็วนะครับ47แรงม้าเนี่ยปรับแก้ปั๊มไฮดรอลิกมาเร็วมากๆนะครับเรื่องหางเรื่อง draft control ต่างๆถือว่าเร็วนะครับดูเกียร์ครับ เกียร์ four wheel คลัตช์ครับ เกียร์1ครับ 2 3 4ครับโอเคนะครับ ตัวนี้ลืม มีปลอกเพลากลางรูดนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราเก็บให้นะครับ ดูนะครับว่าถ้าโฟวิน ไม่ทำงานเนี่ยก็คือล้อหน้าจะไม่หมุนช่วยนะครับก็จะเมื่อกี้ไถไปก็ไถไปแต่ล้อหลังนะครับ อันนี้ก็คือ จะซื้อตามสภาพหรือเก็บงานนะครับเราก็ตรวจเช็คชุดเพลากลางให้นะครับชุดระบบโฟวินให้นะครับ ปันท้าย ตัวนี้ไม่ชั่วโมงไม่ขึ้นนะครับ สายไม่ขาดนะตัวนี้นะครับเช็คลูกปืนล้อครับ ลูกปืนล้อนะครับแน่นนะครับตัวนี้ ก็มีลูกหมากนะครับลูกหมากแหลกนะครับตัวแหลกที่มันหลวมๆบ้างนะครับตัวในมันตัวนอกเราเปลี่ยนแล้ว นะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำหม้อน้ำนะครับแล้วก็จะดูเครื่องยนต์นะครับ น้ำไม่ไหล เครื่องนะครับไม่มีหลวมไม่มีไอนะครับ395,000 บาทนะครับรวมเช็คระบบโฟวินให้นะครับพร้อม ตัวนี้ก็คือตามสภาพเนาะส่วนถ้าเก็บงานก็อยู่ที่400,000 กับ 5,000 บาทคือปรับสีสวยๆเก็บงานสวยๆนะครับเช็คพร้อมใช้นะครับ FC ท่านใดที่สนใจนะครับรถ47ทั้ง3รุ่นนี้นะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 ครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 0633130447 นะครับท้ายคลิปก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณในการติดตามและรับชมครับ